คุณผู้ชมค่ะมาดูสกู๊ปข่าวของเราดีกว่านะคะก็ต้องยอมรับนะคะว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้คุณผู้ชมเราได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด -19 กันทุกคนค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
ไม่เว้นแม้แต่วงการบันเทิงนะคะเราต้องบอกว่าคู่รักคู่นี้นะคะคุณแมทธิวและก็ลีเดียเนี่ยค่ะได้ออกมายอมรับนะคะว่าตัวเองก็ติดโรคติดเชื้อด้วยในช่วงนั้นนะคะที่สำคัญค่ะได้เป็นกระบอกเสียงนะคะที่ออกมาพูดคุยบอกประชาชนให้เตือนแล้วก็ตระหนักถึงพิษภัยของโรคนี้
อืม อืม โควิด -19 ค่ะ อืม ค่ะ จริงค่ะ
ค่ะซึ่งเรื่องราวของเขาเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรกระแสที่ฮอตฮิตมาก
ฮอตมาก
นะคะอ่ะไปฟังบางช่วงบางตอนกันเลยค่ะ
ค่ะ
ผมเป็นโควิด -19 ครับไวรัสที่กำลังระบาดอยู่ในประเทศไทยและทั่วโลกตอนนี้ครับ
ค่ะก็อย่างที่เห็นในคุณผู้ชมกลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการบันเทิงไปเลยล่ะค่ะนะคะเมื่อคุณแมทธิว
นี่ค่ะ
ดีนเนี่ยค่ะออกมาประกาศว่าติดเชื้อโควิด -19 เมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะจากเหตุการณ์นี้นะคะก็ทำให้คนบันเทิงที่ใกล้ชิดกับคุณแมทธิวรวมไปถึงคนในครอบครัวอย่างภรรยาสุดสวยนะคะคุณลีเดียต่างออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะด้วยการไปตรวจหาเชื้อโควิดแล้วก็กักตัว
ค่ะ
14 วันค่ะเพื่อรอดูอาการกระทั่งในวันที่
ค่ะ
16 มีนาคมค่ะลีเดียก็ออกมาประกาศว่าตัวเธอเองนั้นติดโควิด -19 เช่นเดียวกันค่ะ
อืม
หลังรักษาตัวนานร่วมเดือนนะคะลีเดียและแมทธิวก็ประกาศข่าวดีว่าผลตรวจออกมาเป็นลบค่ะ
ค่ะ
ซึ่งช่วงนั้นอย่างที่ทราบนะคะโอ้ตอนนั้นเราติดตามข่าววัน
โอ้โฮสุดยอด น้ำตาไหลเลยอะ
คือวันต่อวันคุณผู้ชมนะคะโดยทีมแพทย์นะคะอนุญาตให้ทั้งคู่กลับมารักษาตัวที่บ้านได้นะคะเชื่อว่าวินาทีที่ทั้งคู่ได้เจอหน้าลูกๆทั้งสองคนนะคะแล้วก็ได้สวมกอดกันจริงๆเนี่ยนี่ภาพนี้คุณผู้ชม
ค่ะ นี่ค่ะ อุ๊ยขนลุกเลยอะ
คือตอนนั้นน่ะเราดูแล้วมันมีแบบเพลงมิวสิกวิดีโอประกอบร้องไห้แน่นอนนะคะ
ซึ้งมาก
คือจะต้องบอกว่าเป็นความรู้สึกที่ไม่มีคำไหนอธิบายได้นะคะแล้วก็คลิปนี้แหละค่ะคนแชร์เยอะมากแล้วก็หลายคนร้องไห้ตามเลยล่ะใบตอง
ค่ะ น้ำตาซึมดิฉันก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่เห็นคลิปนี้แล้วโอ้โหถึงกับน้ำตาซึมเลยแล้วคุณผู้ชมต้องบอกว่าจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะทางพี่แมทธิวพี่ลีเดียเองเนี่ยได้รับคำชื่นชมค่ะที่ตัวเขาเนี่ยรีบออกมาประกาศเลยว่าตัวเองติดเชื้อโควิด
ใช่ใช่ อืม
-19 แล้วก็ทำให้คนไทยทั้งประเทศเริ่มตื่นตัวในการหันมาดูแลตัวเองเพื่อป้องกันแล้วก็ลดการแพร่ระบาดของโควิด
ค่ะ
-19 มากยิ่งขึ้นและที่สำคัญนะคะยกย่องให้ทั้งคู่เป็นฮีโร่ของคนไทยโดยสภามวยโลก
อืม
WBC
ค่ะ
และมอบรางวัลอันทรงเกียรติที่มีชื่อว่า Hero of Humanity Award เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติให้แก่การเสียสละอุทิศตนและเป็นแบบอย่างที่ดีในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วย
ชื่นชมจริง
ซึ่งต้องชื่นชมเลยเพราะว่าทั้งพี่แมทธิวทั้งพี่ลีเดียเองเนี่ย
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าตัวเขาไม่ใช่ฮีโร่และเขาเนี่ยยกคำว่าฮีโร่ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่เรียกได้ว่าเป็นด่านหน้าทุกคนเลยค่ะ
ตบมือให้จริงๆคุณผู้ชม
ฮีโร่ตัวจริงก็คือทางการแพทย์ ทางคุณหมอพยาบาลทั่วโลกเลยเราเห็นถึงการเสียสละของพวกเขาจริงๆครับผมว่ามันคือสุดยอดมนุษย์แล้วนะครับที่สามารถทำแบบนี้ได้เห็นใจแล้วก็ขอบคุณเขา อีกครั้งหนึ่งครับเป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วครับ
มากกว่าคำว่าขอบคุณจริงๆนะคะแล้วก็จากสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยถึงแม้ว่าจะเกิดการระบาดของโควิด
ค่ะ
-19 ในระลอกใหม่ขึ้นอีกทางพี่แมทธิวพี่ลีเดียเองเขาก็ยังออกมาย้ำเตือนอีกครั้งเพราะไม่อยากให้ใครต้องผ่านเหตุการณ์แบบตัวเขาทั้งคู่เลยพร้อมกับส่งกำลังใจและก็ความห่วงใยไปถึงคนไทยทุกๆคน
ค่ะ อืม
พร้อมกับขอให้ทุกๆคนนะคะปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของแพทย์เหมือนการระบาดโควิด -19 ในรอบแรกเลยทุกคนทำดีมากเพราะเชื่อว่าจะทำให้เราทุกคนผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ฝากย้ำคุณผู้ชมเลยว่า
อืม ค่ะ ใช่
สิ่งสำคัญก็คือเราต้องตั้งการ์ดยังไงคะสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะเว้นระยะห่าง
ค่ะ ใช่ อืม
ล้างมือกันบ่อยๆกินร้อนช้อนใครช้อนมันนะจ๊ะ
ค่ะ